จ๊ะเอ <laughs> จ๊ะเอคุณผู้ชม เดินใกล้จะสำเร็จแล้วค่ะ นี่คือชั้นเจ็ดใช่ไหม ชั้นเจ็ดใช่ไหมบิมบ่เสียงค่ะนะ มาบิม บิมขึ้นมา สู้ไหม
สู้ค่ะ
<laughs> ยิ่งกว่าถ้ำนาคาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สู้ค่ะ นาคากี่กี่ก้าวนะหมื่น
หมื่นสามพันเก้าเก้าเลย
โอ้ย ได้บุญเยอะค่ะมา มาเที่ยวเมืองไทยได้บุญเยอะค่ะ ไปวัดไหว้พระ เหงื่อย้อย <laughs> เหงื่อย้อยย้อยไปนะ โอ้ย ไป ไปกันต่อ เย้ ถึงแล้ว สวรรค์ชั้นเจ็ดของภูทอก
ชั้นเจ็ด
เยี่ยมเลย Love you love you ภูทอก love you สำเร็จแล้ว กลับไทยสามครั้ง
นี่นี่
กลับไทยสามครั้ง
รูปหัวใจรูปหัวใจ
เออกลับไทยสามครั้งเพิ่งทำสำเร็จวันนี้ค่ะ
อ่า
ถึงชั้นเจ็ดแล้ว ดีใจด้วยกันนะคะ ชาวสุ
เย้
เย้ สวย วันนี้มาภูทอกเป็นรอบที่สอง มาวันก่อนนี้ขึ้นไม่ถึงค่ะเหนื่อย อากาศร้อน วันนี้มาใหม่ ออกบ้านแต่เช้าเลย ภูทอก ดอกไม้งาม ผู้สาวชวนเชิญ เชิญชวนให้ดูดอกไม้สวยๆ
แนะนำนะคะ ใครจะมาขึ้นภูทอกมาขึ้นแต่เช้านะคะ จะได้ไม่ร้อนค่ะ และไม่ต้องกินอิ่มนะคะ ถ้ากินอิ่มมากเดินขึ้นไม่ได้ค่ะ เหมือนมาดามติ้งมาวันก่อนค่ะ กินข้าวเที่ยงมาอิ่มๆนะคะ มาขึ้น ขึ้นไม่ได้เลยค่ะ ขึ้นไปถึงแค่ชั้นสอง ก็ต้องได้กลับลงมา เพราะว่า หนังท้องตึง หนังตาก็หย่อนแข้งขาก็ไม่อยากจะก้าวแล้วค่ะ ก็เลยได้กลับลงมา ตั้งหลักใหม่ วันนี้ก็เลยกลับ มาปีนภูทอกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากไหว้ อัฐิธาตุของพระอาจารย์จวนเสร็จ เราก็จะขึ้นไปบนภูทอกสวรรค์ชั้นเจ็ดนะคะ ติดตามรับชมกับมาดามติ้งค่ะ ไหว้พระขอพรจากพระอาจารย์จวนนะคะ ที่เห็นนี่นะคะก็จะเป็นอธิธาตุของพระอาจารย์จวนค่ะ
วันนี้มีงานที่ภูทอกนะคะ ฉลองครบรอบ สามปีของ เจดีย์นี้ค่ะ เจดีย์กลางน้ำค่ะ
ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราไหว้ อัฐิของพระอาจารย์จวนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นไปบน ภูทอกนะคะ สวรรค์ชั้นเจ็ดหรือว่าสวรรค์เจ็ดชั้นค่ะ มาดามติ้งกลับมาเที่ยวเมืองไทย สามครั้งได้นะคะ ในรอบปีที่ไป อยู่ต่างประเทศ มาภูทอกขึ้นไม่สำเร็จสักทีเลยค่ะ หลังจากสมัยก่อนสาวๆนะคะ ก็เคยขึ้นไปถึงข้างบนแล้วนะคะ ข้างบนนู้นค่ะ วันนี้ก็มาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
หอบแฮกๆแล้ว
สู้ไปด้วยกันค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเรามาเช้าแล้วนะ แต่ยังมีคนอื่นมาก่อนเราอีก เอาเดินต่อ พักที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่งผ่านมาตอนจะขึ้นชั้นที่สองค่ะ ผ่านมานะคะ เห็นไหมคะ ชั้นที่สอง ตอนนี้ ชั้นที่สองแล้วค่ะ มีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะคะ เราอยู่ชั้นที่สองแล้วค่ะ บันไดชันมากเลย มาวันนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ วันก่อนมาถึงแค่ชั้นนี้ค่ะ ขึ้นต่อไม่ไหว กลับลงไป วันนี้มาเริ่มต้นใหม่มาแต่เช้า เราจะไป สู่ชั้นที่สาม ต่อไปนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ชั้นที่สอง อ่าฮะ ตอนนี้เราจะไปชั้นที่สามแล้วค่ะ บันไดชันมาก ชันมากๆ ดู ฟังเสียงหายใจของมาดามติ้ง หอบแฮกๆละ ยังก็ขึ้นภูกระดึง ที่ซัมแฮก โอ้ย ไม่ไหว มาสมัยก่อนยังเด็กๆนะ ถนน โอ้ย ทางขึ้นไม่ชันขนาดนี้นะ ไม่มีบันไดแบบนี้ค่ะ เดินขึ้นตามโขดหิน อ้าย ตกมาสมัยนี้ เป็น เป็นบันไดชันมาก เกือบเก้าสิบองศาเลยค่ะ ใครเนาะเป็นคนออกแบบ วิศวกรท่านไหนเนาะ ทำชันจริงๆเลย อ้าย เกือบเก้าสิบ นี่ประมาณเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าองศาได้นี่ความชันนี่ โอ้ย โอ้ย สงสารคนแก่ขึ้นไม่ได้หรอกนี่ แต่มาดามติ้งสู้ค่ะ มาสามครั้งละ กลับไทยสามครั้งละ ขึ้นไม่ถึง วันนี้ต้องให้ถึงค่ะ ตอนนี้ อยู่ทางขึ้น ชั้นที่สี่ อีกสองร้อยยี่สิบเมตร ว้าว โอ้ยหมดแรง ยังไม่ถึงชั้นสาม สามหรือสี่
สาม สอง สาม
สาม ต่อไปเป็น ชั้นที่สี่ แต่ว่าหมดแรงแล้วค่ะ ต้องพักเอาแรงก่อน สมัยก่อนไม่ได้ชันแบบนี้นะคะ เพิ่งมาทำบันไดทางขึ้นใหม่ สมัยมาดามติ้งมา ตอนยัง วัยรุ่นอยู่ เป็นทางดินขึ้นมานะคะ เดินขึ้นตามโขดหิน แต่มาสมัยนี้เขาทำบันไดขึ้นมา แต่ชันมากๆเลยค่ะ ชัน คนแก่ขึ้นยากนะคะ ขนาดมาดามติ้งวันหนุ่มแล้วยังขึ้นไม่ไหวเลยค่ะ ต้องได้นั่งพักเอาแรง มาสามครั้งละตั้งแต่ไปอยู่ต่างประเทศ มาสามครั้ง สองครั้งที่แล้วขึ้นไม่ถึง วันนี้ต้องขึ้นให้ถึงค่ะ เสียงหอบนะคะ เหนื่อยมาก โอเคนะคะ สู้ต่อค่ะ มาแล้วค่ะ เดินมาจนถึงชั้นที่สี่แล้วนะคะ ใกล้ความจริงแล้วค่ะ เราจะไปไหว้พระอาจารย์จวนบนชั้นที่สี่นะคะ จากนั้นชั้นที่ห้าที่หกก็ขึ้นไปยอดภูเขานะคะ โอเคนะคะ ติดตามกับมาดามติ้งต่อนะคะ ไปด้วยกันนะคะ ชั้นสี่ ชั้นห้า ชั้นหก ชั้นเจ็ดค่ะ เนี่ยค่ะ มาถึงแล้ว ชั้นที่สี่ คราวนี้ทางขึ้นไปวิปัสสนา ตอนเราจะไปชั้นห้า ชั้นสี่ไม่ใช่ละ อ่ะ ตามมาค่ะ โอเคขึ้นมา มาด้วยกันค่ะ อ่ะ
แม่นบ่ใหญ่ขึ้นเลย
อ่า นั่นละ
ขึ้นชั้นสี่ มีทางขึ้นสองทางค่ะ ตรงนี้จะชันน้อยกว่าด้านโน้นนะคะ
ไม่ไปทำนะคะอีกเลยเนี่ย
ศาลาชั้นที่ ศาลาชั้นที่ห้าไปทางนี้ ชั้นที่ห้าไปทางนี้ ก็อันเดียวกันกับชั้นที่สี่
ไม่ เดียวกันคนละทางทางนี้ทางนี้
ขึ้นทางโน้นได้ แต่ทางนี้ไม่ชัน เออ สเต็ปสี่
เอ้าไม่ไปทำนะคะอีกเลยเนี่ย คือเขาเร่งคนบอก
บอก
บอก
ปกติอยู่นะ อันนี้จะขึ้นชั้นห้าแล้ว
ขึ้นใหม่ๆ
โอ้ย ชันมากๆเลยบันได
ไปขึ้นไข่ก่อนข้างนั้น
เนี่ย ตอนแรกมาดามติ้งขึ้นด้านนี้นะคะแต่ชันมากเลย
ตรงนี้
เปลี่ยนไปขึ้นมุมโน้น
เออทางนี้สั้นกว่า
อันนี้จะไปชั้นห้า
สองหน่อยๆนะ ถ่ายลงมาสองหน่อยๆให้ตาเตี้ยถ่ายให้
เออเออ
ให้ตาละมันถ่ายให้
บ่เสี่ยงค่ะนะ มาบิม บิมขึ้นมา สู้ไหม
สู้ค่ะ
<laughs> ยิ่งกว่าถ้ำนาคาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สู้ค่ะ นาคากี่กี่ก้าวนะหมื่น
หมื่นสามพันเก้า
กี่กิโล
สิบสองกิโลค่ะ
ถ้ำนาคา อันนี้ แค่เจ็ดชั้น น้องๆถ้ำนาคาแต่ทางขึ้นชันมาก
บ่ได้วัดเลย บ่ได้วัด เก้าเลยอันนี้
โอ้ย ได้บุญเยอะค่ะมา มาเที่ยวเมืองไทยได้บุญเยอะค่ะ ไปวัด ไหว้พระ เหงื่อย้อย <laughs> เหงื่อย้อยย้อยไปนะ โอ้ยไปไปกันต่อ โอ้ย อย่างเหนื่อยเลย ทีมงานเราสู้ไหม สู้ <laughs> สู้สู้ดูนาฬิกาละกี่โมง
เพิ่งได้แค่พันห้าร้อยเก้า
พันห้าร้อยเก้า ยังสู้ไหว เพิ่งพันห้าร้อยเก้าเมื่อไปทำนาคาหมื่นกว่า
ตรง บริเวณนี้นะคะจะเป็นที่มานั่งวิปัสสนานะคะ เมื่อก่อนพระอาจารย์จวนก็จะมานั่ง วิปัสสนาอยู่ชั้นนี้นะคะ คือชั้นที่ห้าค่ะ สมัยก่อนพระอาจารย์จวนยังไม่มรณภาพนะคะ
ที่เห็นที่เห็นนี้นะคะคือพระอาจารย์จวน
มาดามติ้งยัง สาวๆอยู่ ก็เคยมากราบ
ซูมภาพให้ดูชัดๆมรณภาพขณะที่เดินทางเข้ากรุงเทพ
พระอาจารย์ตัวเป็นๆที่นี่นะคะ
จะไปงานของ คิงรอเก้านะคะ สมัยนั้น เครื่องบินตกที่ทุ่ง ทุ่งมีนบุรีหรือนนทบุรีจำไม่ได้ค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ใครรู้ก็ คอมเมนต์มาได้นะคะ
เดินกันต่อค่ะ เราจะไปให้ถึงชั้นเจ็ดให้ได้นะคะ ตอนนี้ก็แวะทักทายเจ้าลิง
ลิงขโมยกล้วย <laughs> ขโมยกล้วยของใครนะ
น้อยก่อนนะคะไปขโมยของ ของ นักปีนเขามากินอยู่บนหลังคากุฏิค่ะ
อันนี้คือกุฏิของหลวงปู่จวน กุลเศรษโท อ่านไม่เป็น เป็นกุฏิ
เราจะเจอกันในคลิปต่อไปนะคะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาดามติ้งขอยุติเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ ดูมาดามติ้งจะขึ้นไปถึง สวรรค์ชั้นเจ็ดของภูทอกหรือไม่ก็ติดตามรับชมได้ในคลิปต่อไปค่ะ
พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต